ครับสำหรับวันนี้ลุงหวังก็จะพาชมสวนไผ่ กิมซุงนะครับของ สวนลุงหวังนะครับ อาจจะเห็นว่าในกอที่ยังไม่ได้แต่งนะครับ ไผ่ตรงหรือ ไผ่ตรงลืมแล้งหรือไผ่กิมซุงนะครับกอที่ยังแต่งไม่เรียบร้อยนี่ ก็ ยังจะไม่มีหน่อออกนะครับ เราก็ไปดู ใน ต่อที่แต่งแล้วนะครับจะเห็นว่าหน่อเริ่มออกนะครับเนี่ย พวกนี้เหมือนกับมันจะแข่งกันนะครับถ้าเรายิ่งตัดแต่งมันก็จะยิ่งงอกขึ้นมานะครับ ก็ในการตัดแต่งก็ใช้กรรไกรตัดกิ่งนะครับแต่งรอบๆโคนนี่จะเห็นไหมครับว่า ในกอที่แต่งเสร็จแล้วนะครับหน่อออกเยอะเลยนะครับ นนแล้วก็มีหน่อนี่ก็หน่อขึ้น กันเยอะแยะเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สามารถที่จะเก็บนำออกสู่ตลาดได้นะครับมีกรรไกรแต่งกิ่งแค่นี้ นะครับ ก็สามารถตัดแต่ง ไผ่กิมซุงของเราให้มันออก จำนวนมากๆได้นะครับโดยการแข่งขันนะครับเรายิ่งตัดมันยิ่งแตกนะครับ ก็สำหรับไผ่กิมซุงนั้นก็ จะเป็นไผ่ที่ออกง่ายกว่าไผ่อื่นนะครับ สำหรับไผ่ตรงนั้น อ่านี่คือไผ่ตรงนะครับไผ่ตรงยังไม่ออกหน่อ ซึ่งกิมซุงนี่ถ้าได้น้ำนิดๆหน่อยๆก็สามารถจะแตกหน่อไปได้ นะครับ ก็เป็นผลงานจาก สวนบ้านลุงหวังนะครับ ให้ท่านดูเดี๋ยววันนี้เราก็จะ เก็บ ไผ่กิมซุงกันนะครับ เมื่อลุงหวังเก็บ หน่อไม้มาแล้วนะครับก็มาถึงกระบวนการแปรผลผลิต นะ พนักงานของเราก็ทำการ หั่นหน่อไม้นะครับในออเดอร์ก็คือนำไปส่งพรุ่งนี้เป็น หน่อไม้ชิ้นนะครับ พรุ่งนี้ก็จะไปส่ง นะครับเมื่อเราแปรรูปหั่นเสร็จนะครับก็มาถึง ขบวนการลงเตานะครับ เราก็ใช้ กระมังอลูมิเนียมนะครับต้มใช้อลูมิเนียมต้มใช้อลูมิเนียมปิดนะครับ วัสดุก็คือใช้ฟืนนะครับ ใช้ฟืนจากไม้ไผ่ซึ่ง เป็นผลผลิตของเรานะครับก็ไม่ต้องซื้อหานะครับ ก็ใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับในจะเห็นในเตานะครับ ตอนนี้ กำลังต้มกระทะแรกอยู่ นะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูถึงกระบวนการ ต่อไปนะครับตอนนี้ดูหน้าคนหั่นก่อน <laughs> หั่นชิ้นสำเร็จแล้วนะครับก็มาถึงขั้นตอนจะลงกะละมังซึ่งขณะนี้น้ำกำลังเดือดอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาหน่อไม้ใส่ลงไป แล้วก็ น้ำเดือดๆเราก็ใส่ลงไปนะครับ อ่าเมื่อ เสร็จแล้วเราก็ดูที่ ที่ในหม้อนะครับเมื่อมัน ไม่ เราก็ใช้ที่ ตักชิ้นหน่อไม้นี่เกลี่ยให้มันจมน้ำนะครับ อ่า เสร็จแล้วก็ เอากลับหัวกลับหาง นะครับเราก็จะทำการปิดฝาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็รอจนฝามันเดือดพล่านเมื่อเดือดพล่านเราก็ อาจจะต้องชิมจนฝาหน่อไม้ จะหายเฟื่อนนะครับ ก็จะได้หน่อไม้ต้มที่มีคุณภาพ ในน้ำเดือดร้อยองศา นะครับเดี๋ยวเราก็จะทำการปิดฝานะครับ สำหรับเศษหน่อไม้นั้นเราก็ไม่ทิ้งนะครับ เราก็จะหั่นไว้ทำหน่อไม้ดองต่อไปนะครับ สำหรับหน่อไม้ดองของเราเนี่ยครับบรรจุขวดก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็พร้อมจำหน่ายเหมือนกันนะครับสำหรับหน่อไม้ดอง สำหรับอาหารเย็นนะครับเด็ดมาแล้วนี่เป็นชะอมหน้าบ้านนะครับเดี๋ยวก็จะ ชุบไข่ทอดนะครับกินกับน้ำพริกนะครับ ซึ่งเป็นชะอมอินทรีย์ซึ่งเราปลูกไว้ ที่รั้วบ้านหน้าบ้านของ ลุงหวังเองนะครับ ก็กินอยู่ แบบ ชาวบ้านนะครับแต่ คุณค่าทางอาหารนั้นสมบูรณ์แล้วก็ปลอดภัยนะครับ เพราะในไร่สวนของเรานะครับแม้กระทั่งหน่อไม้เราก็เป็นพืชอินทรีย์นะครับเรา ไม่ใช้สารเคมีในพื้นที่ของ สวนลุงหวังนะครับ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้ไม่ว่าจะเป็นหน่อไม้ดองกระบวนการหน่อไม้ดองหรือหน่อไม้ต้มนะครับ ก็เป็น ผัก ปลอดสารทั้งนั้นนะครับสำหรับในส่วนของลุงหวัง เอ่อเมื่อได้ที่แล้วนะครับเราก็จะให้พนักงานชิมนะครับ พนักงานมือหนึ่งนะครับ
ร้อนค่ะ
ทำมาหลายปี ไม่เฟื่อนไม่ขมแล้วนะครับ
อืมไม่ขมแล้วค่ะ
ต่อไปจะเป็นขั้นตอนของการน็อกน้ำเย็นนะครับ เราก็จะตัก จากใน กระมังนี้ลงสู่กระมังน้ำเย็นนะครับ ลงกระมังน้ำเย็นจากความร้อนความเย็นก็จะจะทำให้ หน่อไม้ของเรากรอบนะครับน่ารับประทาน อ่าโอเค มาถึงขั้นตอนของการบรรจุถุงนะครับก็เป็นถุงร้อนนะครับ ชั่งกิโลถุง ละหนึ่งกิโลนะครับ
อืมตรงละหนึ่งกิโลค่ะ
หลังจากที่เราน็อกน้ำเย็นมาแล้วเมื่อเย็นแล้วเราก็ทำการ ชั่งกิโลนะครับเตรียม ส่งพรุ่งนี้ นะครับก็ถุงละหนึ่งกิโลนะครับ ก็ตามออเดอร์ที่มีการสั่งมาบรรจุใส่ถุงเรียบร้อย รัดยางในลักษณะนี้นะครับ ถุงละหนึ่งกิโลกรัม แล้วเราก็จะนำไป
แช่ค่ะ
แช่ ตู้เย็นไว้นะครับ เพื่อ ไม่ให้ ให้คงอยู่ในความเย็นนะครับ ก็พร้อมที่จะ จำหน่ายในวันพรุ่งนี้ เนี่ยหลังจากนี้ก็จะนำไปแช่ตู้เย็นนะครับ ฟันลงนะครับสำหรับแบบเส้นนะครับ แบบเส้นก็ทำ ลักษณะเดียวกันนะครับก็หั่นเป็นเส้น นะครับก็ใส่ถุงละหนึ่งกิโลกรัมเหมือนกัน <laughs> โอเคครับ บรรจุได้เลย ก็คล้ายๆกับ แบบชิ้นนะครับ แต่ว่าเราหั่นเป็นเส้นนะครับ ก็คงจะครอบคลุม ทุกขั้นตอนแล้วนะครับของ สวนลุงหวังสำหรับการแปรรูปหน่อไม้เพื่อการบริโภคนะครับ สิ่งที่ นำออก ไปจำหน่ายหรือสู่ตลาดนะครับ ก็เป็นแบบเดียวกับที่ เรา รับประทานในครัวเรือนนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเรา ทำปลอดภัยสำหรับ ตนเองและครอบครัว การนำออกไปจำหน่ายก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็คำนึงถึง ผู้บริโภคให้เหมือนกับคนในครอบครัวของเรา เป็น นโยบายของสวนลุงหวังครับ